I keep thinking about you and I can't get you out of my
โอ้แม่สาวน้อย
สวัสดีครับผมคือ BearGuys เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาชีวิตรอดในป่ากล้วยกัน และตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้พระเจ้า มองไปทางไหนก็มีแต่ป่ากล้วยยกเว้นตรงหน้าผมมีแต่ตะกล้อง ตอนนี้ผมต้องเริ่มออกเดินทาง เราจะไปทางนั้นกันตามผมมา ผมเริ่มออกเดินทาง แต่ผมจะเดินทางโดยที่ไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ไม่ได้ การเดินทางแบบมีจุดหมาย เราต้องทราบทิศทางทิศเหนือทิศใต้ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบทิศทางก่อน โดยการผมจะใช้ท่อนไม้ท่อนนี้ หรือกิ่งไม้ ปักลงดิน เพื่อให้แสงพระอาทิตย์นั้นส่องผ่านกิ่งไม้นี้ หรือท่อนไม้เพื่อให้เกิดเงา โอ้ดูนั่นสิ ทางนี้คือทางทิศตะวันออก ผมแน่ใจอย่างมั่นเลย เพราะว่าตอนนี้มันตอนเช้า ทางนี้คือทางทิศตะวันตก ด้านหน้าของผมคือทางทิศใต้ ด้านหลังของผมคือทางทิศเหนือ เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางของเราก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ดังนั้นเราจะไม่รีรอ แต่ว่าเราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่า ผมออกเดินทางได้สักระยะหนึ่ง และตอนนี้ร่างกายผมขาดน้ำ ตอนนี้ร่างกายผมขาดน้ำมาก คุณรู้ไหมครับว่าต้นกล้วยนี่สามารถให้น้ำกับคุณได้ เพราะฉะนั้นผมจะหาต้นกล้วยที่ล้มตาย เราไปกัน โอ้นั่นไง โอ้นั่นไงคุณ นั่นไง โอ้แม่สาวน้อย โอ้ต้นนี้เพิ่งตายหมาดๆเลย สาเหตุที่ผมไม่ทำลายต้นไม้รอบๆนี้ เพราะว่าผมอยากอนุรักษ์ป่าธรรมชาติต้นกล้วยของไทยเอาไว้ให้ช้างกิน เพราะว่าช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ผมไม่อยากทำลายทรัพยากรธรรมชาติโดยสิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ หยิบมีดออกมา แล้วผมจะทำการฝานต้นกล้วยต้นนี้ ต้นที่ตายแล้ว คุณคงไม่รู้สินะว่าต้นกล้วยสามารถให้น้ำแก่คุณได้ เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดู โดยการเฉือนตรงนี้ค่อยๆเลาะออก นี่ไงน้ำ โอ้นี่ไงน้ำ เห็นไหมผมบอกคุณแล้วว่าต้นกล้วยสามารถให้น้ำแก่คุณได้ น้ำที่ออกมาเป็นน้ำบริสุทธิ์สามารถกินได้ 100% เต็ม มันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยทีเดียวน้ำเนี่ย คุณสามารถขาดอาหารได้ไม่เกิน 7 วัน แต่ถ้าคุณขาดน้ำคุณอาจมีชีวิตรอดไม่ถึง 3 วัน เพราะฉะนั้นผมจะทำการเก็บมันไว้ ผมเริ่มออกเดินทางต่อ และตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมขาดสารอาหาร แล้วก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วด้วย ตามผมมา ต้นกล้วยนี่ไม่ใช่สามารถจะให้น้ำแก่คุณอย่างเดียว มันยังสามารถให้อาหารแก่คุณได้ สร้างสารอาหารให้คุณมีแรงออกเดินทางต่อ ตามผมมา เคยได้ยินมาว่าต้นกล้วยนี่ให้กล้วยกับหัวปีแล้ว ถ้าเอาสองอย่างนี้มารวมกันมาสังเคราะห์ด้วยแสง มันจะเกิดเป็นโคตรกล้วยขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมก็อยากเจอเหมือนกัน ตามผมมา ผมจะพาไปพิสูจน์ ผมเดินมาได้สักระยะหนึ่งเพื่อหาอาหาร มาตรงนี้หน่อย เหมือนผมเจออะไรแล้ว โอ้นั่นไง ผมเจอมันแล้ว โอ้แม่สาวน้อย นี่คือสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่กล้วยกับหัวปีเกิดการสังเคราะห์แสง เกิดเป็นโคตรกล้วยออกมา มันจะเป็นเส้น เปลือกของหัวปีก็จะเป็นซองอย่างนี้ เราสามารถกินดิบได้ แต่ว่าจะเกิดอาการผลข้างเคียงขึ้นมา โดยจะท้องเสียท้องร่วงออกมาได้ แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจะทำการต้มมัน ของที่ผมต้องใช้ต้มโคตรกล้วยก็คือ หม้อที่ผมใช้เข้าค่ายรด.ตอนปี 3 มันมีประโยชน์มาก และตอนนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่ การก่อไฟต้องก่อไฟในที่ห่างไกลจากใบไม้แห้งหรือวัตถุที่ไวไฟ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ และสิ่งที่ผมจะใช้จุดไฟก็คือไฟแช็ก ฟืนพวกนี้ ใบตองแห้งหรือใบกล้วยแห้ง มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยในการที่จะจุดไฟ มันใช้ได้ดี แกะโคตรกล้วยออกมา แล้วเราก็ใส่ไว้ในหม้อ และหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไป การจะกินโคตรกล้วยอย่างอร่อยนั้น เราต้องใจเย็น และต้มน้ำนานเป็นเวลา 3 นาทีหรือ 5 นาที แล้วแต่คุณจะเลือก เพื่อให้เส้นของโคตรกล้วยนั้นนุ่มเหนียว เมื่อโคตรกล้วยสุกแล้วให้ท่านทำการปรุงรสแล้วก็เอามาโซยได้เลย และนี่ก็คืออาหารของวันนี้ มันเป็นอาหารที่อร่อยมาก จำไว้นะครับท่านในป่าไม่มีช้อนไม่มีส้อม ให้ท่านเอามีดมาใช้แทนได้ แต่ว่าต้องทำการล้างสักนิดนึงเพื่อกำจัดแบคทีเรียและสารเจือปนอย่างอื่น ที่ท่านเอาไปฟันป่ามา เมื่อท้องอิ่มผมมีแรงออกเดินทางต่อก่อนที่จะมืด บ้าจัง ทางตันน่ะ เออผมมีทางไปต่อแล้ว โอ้คุณเห็นอะไรไหม ทางตันอีกแล้ว ผมจะไม่ยอม ผมจะทำเหมือนเฉินหลง คอยดู วู้อ้าว ผมเสียหน้าอีกแล้ว ผมลืมไปว่าสามารถเดินอ้อมได้ แล้วผมต้องไปต่อ
เสียวกล้อง <laughs> อยากข้าม
โอ้นั่นไงรั้วโอ้นั่นไง โอ้แม่สาวน้อย ตามผมมา เราสามารถออกไปได้แล้ว มา และแล้วการผจญภัยป่ากล้วยของผมก็ได้เสร็จสิ้นลงแค่นี้ ผมสามารถออกจากป่ากล้วยได้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ